คะไม่ได้ cast มานานเลยอ่ะ เพราะว่าพี่เปิดเรียนแล้วน้องตองหยุด10 วันไง ถ้าได้ยินเสียงอย่างอื่นก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า คนเล่นกันข้างนอกเป็น ตอนนี้อยู่ในร้านคุณขอร้านค้าของคุณพ่อนะคะ ได้ยินกันไหมเนี่ย ก็ไม่ได้ cast มานานก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เสียงดังได้เพราะว่าคนอยู่เยอะ โอ้เพื่อนมาฝนตกเลยอะ่ะ <laughs> คนอยู่เยอะแต่อยู่ข้างนอกน้องตองก็พูดเสียงปกตินะคะ อาจจะพูดเร็วเพราะว่า อะไรไม่รู้ เพราะอะไรไม่รู้ นั่นแหละนั่นแหละแค่นั้นแหละ น้องตองขออภัยจริงๆด้วยนะคะ เพราะว่า พี่เปิดเรียน แต่น้องตองปิดเรียน แล้วโทรศัพท์เนี่ยเป็นของคุณพี่ของพี่ เลย นั่น อะไรอะ เลยไม่ได้ skin น่ารักมะ ส่วนช่องนะคะ ถ้าใครไปดูอนาวินเกเกมเมอร์ก็คงรู้ว่า ช่องอะทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้น เพราะว่าตอนแรกอะน้องตอง ไม่มีรูปอะไร เพราะอันนี้เป็นโทรศัพท์พี่ แล้วน้องตองก็ เลยเอารูปเป็นแมวก่อน แล้วก็เลยไอ้นั่น อะไรอะ เอาเปลี่ยนไม่ได้ทำไม่ได้แล้วต้องไปคอมเมนต์ถามเพื่อนไงอนาวินเกมเมอร์เป็นเพื่อนน้องตองนะคะ อยู่ชั้นเดียวกัน ชื่อทอย น้องตองถามไปว่า เอารูปเปลี่ยนรูปหารูปไปนั่นไม่ได้ หารูป แทนช่องได้แล้วแต่ เปลี่ยนไม่ได้ไม่รู้ แค่นั้นแหละ ไปแป๊บนึงนะคะ ขอข้ามก่อน จะเปลี่ยนเซิร์ฟ มาโพเซิร์ฟอีกอันหนึ่งเนี่ย ก็อันที่แล้วนะคะ ที่น้องตอง ใช้หูฟัง cast เลย ไม่ได้ยินเสียงน้องตองเลยนั่น พูดเยอะเลย ตอนนั้นน่ะที่น้องตองบอกห้าวคร่าวๆนะน้องตอง ที่ ไม่ เสียงน้อยก็เพราะว่า อาย เวลา cast เนี่ยบ่อยๆก็จะไป cast ที่บ้านไม่ใช่บ้านของตัวเองเป็นบ้านของเพื่อน บ้านเพื่อนพ่อ แค่นั้นแหละค่ะ เสียงที่ อย่างเงี้ยมันก็คือเพราะว่า น้องตองอยู่คนเดียว น้องตองเลยพูดเสียง อันนั้นได้ อันนี้ก็ได้เสียงหน่อยนิดนิดหน่อยนะเพราะว่าพูดเร็ว ถ้าเสียงปกติก็ประมาณนี้แหละ อาจจะเสียงใหญ่ แค่นั้นแหละ นะไม่เป็นไรหรอกค่ะ ส่วน วันเนี้ยอาจจะ cast เยอะเพราะว่า จะ cast ไอ้นั่นเป็น เพราะว่าจะ cast ทดแทน cast ทดแทนที่ไม่ได้ cast มานาน แล้วตอง ไม่มีใครคอมเมนต์เลยอะคอมเมนต์ด้วยนะไอ้ทอยคอมเมนต์ด้วยไอ้ทอยไอ้ทอยเลยไอ้ทอยคอมเมนต์ด้วย ไปคอมเมนต์อันที่ไม่มีเสียงมั้งจำไม่ได้ คอมเมนต์อะไรไม่รู้มาคอมเมนต์ที่ไม่มีเสียงเอ้ยไม่มีเสียงไม่ได้ไม่มีใครคอมเมนต์เลย แต่ไอโฮริมิยะก็สนับสนุนนะคะเพราะตองชอบหนังสืออันนั้นแล้วตอนมีหนังสือ เล่ม1ถึงเล่ม8จ้า โอ้ฟาร์มนี่ NPC ปลุกใช่ไหมสวัสดีเจ้าหนู นะคะชื่อหลับกันนะ อันนี้มีคนอยู่นะต้องเสียงเบา ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ อยากให้คอมเมนต์ อย่างอื่นไม่ต้องหรอก ไม่ค่อยดีอ่ะ ไป ถ้าไหนก็กดถูกใจก็พอนะคะกดแชร์ไม่จำเป็นนะ ส่วนคนที่ ลงมาดูเนี่ย ก็ได้นะ ดูจะดีกว่า อ่ะ อันนี้มาเดินเล่นนะคะ อ่ะครูม่องไปแล้ว เป็นไม่ใช่ครูสิเป็นคนเพื่อนพ่อแต่น้องตองเรียกว่าครูเพราะเขาเคยสอนน้องตองคุณครูม่อง ขอข้ามแป๊บหนึ่งนะครับ อันยองมาอีกแล้วอ่ะมาถึงก็มืดปั๊บเลยไม่ให้เปิดคลิปเลยเหรอเศร้าแป๊บ นอนแป๊บนอนบ้านน้องเลยนะ จะเกิดอาการเขินอาย เพราะน้องตองเป็นคนที่ไม่ชอบพูด เป็นคน ถ้าเพื่อนมาไม่ต้องว่านะ กลับไปไม่ต้องว่านะ <laughs> ไปโรงเรียนไม่ต้องว่านะ อาย แต่อยู่โรงเรียนนี่ อื้อหือ โวยวาย โวยวาย อ้าว โอเค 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 โอ้โห ใช้งานคนอื่นนะ เฮ้ย ถ้าทอยดูคลิปนี้ก็ บริษัทไออันนั้นเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงเรียนแล้วกัน ส่วนคนที่ไม่รู้จักก็สนับสนุนนะคะ อนาวินเกมเมอร์ภาษาไทย ชอบไปดูนิดนึง ส่วนที่ทอยไออันที่แกบอก GTA อะดูแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าไอ้นั่นนะคะ ชอบ ก็คุยกันตามภาษา เพราะที่ไอ้นั่น ที่แคสเกมได้ก็เพราะเขา ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ อันนี้ตอนเช้า เดี๋ยวตอนกลางคืนน้องตองก็จะไปนั่นนะคะ ไปแคสต่อ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย